สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันหนองหอยสุขใจนะคะ ที่ ได้ใช้เป็นประจำนะคะในการ จองห้องประชุมเรียกร้องเรียนเรื่องต่างๆนะคะ วิธีการก็ใช้ง่ายนะคะ ลดการลดการเดินทางไปที่เทศบาลนะคะ สามารถแจ้งผ่านได้ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตามในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องไปแจ้งเขียนคำร้องเนี่ยจะต้องรอวันทำการ แต่ตอนนี้ก็คือสามารถ ห้าทุ่มเที่ยงคืนสามารถร้องขอต่างๆ เรื่องต่างๆไปที่เทศบาลได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับกฤษฎาพรลินจ้อยสมาชิกสภาเทศบาลเขตที่สองนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนของการใช้ หนองหอยสุขใจระบบหนองหอยสุขใจที่ประสบการณ์ที่เคยใช้มานะครับก็ตรงนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานของสมาชิกสภามากเลยแล้วก็แล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนของพี่น้องประชาชนมากเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องฟิกเวลาให้เขาละว่าจะต้องใช้งานแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นจะต้องเดินทางเข้ามาเขียนคำร้องที่เทศบาลให้เสียเวลาณตอนนี้ก็คือพอมีระบบหนองหอยสุขใจเนี่ยจะเป็นการทุ่นแรงในการใช้งานของพวกเรามากเลยเพราะว่าอย่างสมมุติปัญหาที่เราเจอหน้างานเนี่ยครับประมาณสัก หกโมงทุ่มเนี้ยปกติเนี่ยคือแบบไม่มีน้องๆละเพราะว่าจะต้องแจ้งในเวลาราชการอันนี้เราสามารถเข้าไปในระบบของหนองหอยสุขใจได้เลยก็คือสามารถเข้าไปเลือกคำร้องคำร้องเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เข้าไปถ้าสมมติไฟกิ่งดับก็เข้ากองช่าง ขยะมันเกลื่อนถนนหรือว่ากิ่งไม้เราเข้ากองสาธารณสุขหรือจะเป็นการติดตามสถานะคำร้องที่เราแจ้งไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเช็คในระบบได้ส่วนคำร้องพวกนี้เวลาเรากดส่งไปแล้วเนี่ยครับมันก็จะไปเข้าในส่วนกลางแล้วก็จะมีน้องๆเนี่ยคอยดูแลระบบแล้วก็กระจายงานในทันทีซึ่งตรงเนี้ย ลดเวลาการทำงานของพวกเราแล้วก็ลดเวลาการทำงานของน้องๆลดปริมาณเอกสารที่พวกเราจะต้องเดินทางเข้ามาเขียนนะครับก็ ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับในระบบตัวนี้ครับ อ่าครับเดี๋ยวก็มาดูการใช้งานของหนองหอยสุขใจนะครับ ไลน์ Official ตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยเดี๋ยวจะให้น้องๆลงไว้ที่วิดีโอนี้หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับไปติดตาม คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้ที่เพจเทศบาลตำบลหนองหอยก็ได้นะครับก็ง่ายๆเลยครับเปิดไลน์ขึ้นมาเลยนะ เปิดไลน์ขึ้นมาเลยนะครับ กดสแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับ ปึ๊บนะครับมันก็จะเข้าตัวหนองหอยสุขใจนะครับอันนี้คือจริงๆมันจะขึ้นตัวที่ให้แอดเพื่อนก่อนนะครับแต่ตอนนี้คือแอดเพื่อนละก็คือใช้มาได้หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับก็ง่ายๆเลยการใช้หนองหอยสุขใจนะครับเวลาท่านมีคำร้องหรือมีอะไรครับท่านดูเมนูแล้วมันก็จะมีเมนูหลายๆอย่างนะครับขออนุเคราะห์บ้างร้องเรียนส่วนใหญ่แล้วเมนูที่ท่านจะใช้ก็คือเมนูร้องเรียนร้องทุกข์นะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บ อ่า มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆท่านก็กรอกรายละเอียดนะครับเขาบอกเพิ่มหัวข้อเรื่องเรื่องอะไรที่ท่านจะร้องเรียนนะครับอันที่สองอ่าเดี๋ยวนะครับเอาใหม่เอาใหม่ อ่านี่นะครับง่ายๆอันที่สองชื่อนะครับชื่อคนแจ้งท่านท่านชื่ออะไรท่านแจ้งไปเลยนะครับหัวข้อเรื่องแจ้งเรื่องอะไรไฟกิ่งดับบ้านไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดว่าจุดที่ดับของท่านอะอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ก็คือบ้านเลขที่หน้าบ้านเลขที่นี้นะครับ หมู่ที่เท่าไหร่อย่าลืมใส่หมู่นะครับบ้านอะไรนะครับเพราะว่าถ้าใส่แค่บ้านเลขที่บางทีอาจจะสับสนไปลงหมู่อื่นก็ได้ก็หาไม่ได้นะครับก็ต้องติดตามกันอีกใส่เบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับที่อยู่ของท่านอีเมลถ้ามีนะครับใส่ให้ครบเลยนะครับส่วนพิกัดหรือว่ารูปที่ท่านไม่สามารถโหลดได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกังวลท่านก็บันทึกคำร้องไปเลยนะครับหรือท่านต้องการโหลดรูปหลังจากบันทึกคำร้องมันจะมีให้โหลดรูปนะครับแต่ที่สำคัญพอกดบันทึกไปแล้วเนี่ยอยากให้ท่านจดเลขคำร้องไว้ด้วยนะครับเพื่อเวลาที่เราจะมาติดตามสถานะเนี่ยจะสามารถติดตามได้ง่ายและก็ค้นหาได้ง่ายเลยนะครับเสร็จแล้วอ่ะสมมุติว่าเราบันทึกคำร้องไปละเราได้เลขสมมุติเลขหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนะลองดูนะครับตัวนี้จะมีเมนูติดตามสถานะให้ท่านเห็นนะครับท่านกดเข้าเลยปึ๊บนะครับสมมุติเมื่อกี้แจ้งไปละอ่ะ เลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะสมมุตินะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับใส่พศที่ท่านแจ้งนะครับอ่ะสมมุติใส่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะแล้วก็กดตรวจสอบคำร้องว่าถึงไหนแล้วนะครับนี่เลยครับคำร้องก็จะขึ้นมาเลยนะครับอ่ะคำร้องตัวนี้นะครับตอนนี้ได้ทำการ จัดการผลการดำเนินงานเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ายังไม่ได้ดำเนินการก็แสดงว่าจะอยู่ระหว่างดำเนินการหรือว่าสถานะก็จะขึ้นตาม งานที่กำลังจะทำอยู่นะครับตัวนี้ใช้ง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมครับไม่มีอะไรยากเลยอยู่ที่ไหนยังไงอะไรก็สามารถเวลาไหนด้วยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านสามารถแจ้งมาได้ตลอดเลยเพราะว่าระบบตัวนี้พอแจ้งเข้ามาแล้วครับก็จะเข้าไปที่ส่วนกลางระบบก็จะดีดไปให้แต่ละกองกองงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องร้องเรียนที่เราได้จัดส่งเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ก็จะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยครับแก้ปัญหาให้ท่านได้อย่างตรงจุดตรงใจ อย่าลืมเข้ามาใช้กันนะครับ
แจ้งคำร้องผ่านระบบออนไลน์ ผ่าน ไลน์ Official Account หนองหอยสุขใจ สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา อัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้เสมอ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ